โคตรเถื่อนโรงแรมที่อะไรเถื่อนที่หาย ของพวกกูดีๆไว้ ไม่ได้ถ่ายไว้เลยเนี่ยก็เปิดมาดิ Hotel ข้างล่างเป็นผับนั่นเอง เราก็ซื้อเบียร์ไปนั่งกินนะครับเยี่ยเลยกู สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตี๋พาทัวร์นะครับ อี พี นี้เราจะไป Salisbury กันนะครับ การเดินทางวันแรกนะครับ เรานอนที่ Hotel Cathedral นะครับในเมืองเลย เพราะว่ามันไม่มีรถหรือไม่มีtransport นั่นเองนะครับ ก็เดินประมาณ สิบ นาทีจาก station ไม่ไกลมากไม่ไกลมาก นี่ก็เดินกลับโรงแรมนะครับ เดินเข้าโรงแรม นี่ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์โรงแรมนะครับ Hotel
ลิฟต์ได้อยู่แค่แค่นี้ครับ
แค่ลิฟต์เนี่ย
เป็นลิฟต์ไม้ด้วยนะครับ
แทบจะแบบโคตรเถื่อนโรงแรมที่อะไรเถื่อนที่หาย คือละยี่สิบห้าปอนด์นะทุกคน
Push to open ซื้อประตูเปิดเองด้วยครับ
โคตรถูก ลิฟต์นี่ต้องใช้กุญแจบอกเลย เรามี ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องกัน มันคือสามศูนย์อะไรนะ ห้องแม่ง หมดไป ลุย ดูโรงแรมมันก่อน โห บอกโคตรเถื่อน เถื่อนจริง
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยไม่ใช่นี่ไงเราอยู่ห้องนี้ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า
สองศูนย์เจ็ด นี่คือโรงแรมนะครับทุกคน เดี๋ยวรีวิวก่อน ดูพัดลม โอ้โห คนละ ยี่สิบห้า ปอนด์ เท่านั้นเองนะครับ ประมาณ เก้าร้อย บาทต่อคนนะครับ สุดจริง เดี๋ยวคืนนี้มึงนอนกับกูนะตรงนี้ เบาๆ หนุ่ม ก็ตอนกลางคืนนะครับ บอกเลยว่าหาอะไรกินไม่ได้ ไม่มีอะไรกินเลยอะไรเราเลยต้องสั่ง Deliveroo นะครับ สั่ง Byron Burger มา Deliveroo สั่งกินที่โรงแรมนะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ร้านนี้ปิดหมดเลยนะครับ ทุกอย่างปิดหมดเลย ไม่มีอะไรเปิด มีแต่ผับ ให้กินเหล้านะทุกคน นี่ครับ drink ของเรา เป็นผับที่ไม่มีคนเลยนะครับ มันอยู่ใต้โรงแรมของเรานะครับ ข้างล่างเป็นผับนั่นเอง เราก็ซื้อเบียร์ไปนั่งกินนะครับ ไปนั่งกินกับหนุ่มๆ มาคนเดียวก็อย่าเลย แอบน่ากลัวนิดนึง โห อารมณ์ประมาณยุค ห้าสิบ นะครับ ย้อนยุคมาก
อยู่หาไม่มาเลย
ๆ เออ อาหารนี่คือไม่ใช่ร้านของเขานะครับ สั่ง Deliveroo มา เยอะเยอะ ดีดีหนุ่มๆ กูคิดไม่ออกเลยว่าถ้าผู้หญิงมาจะเป็นไงวะ
มึงโดนด่า
<laughs> บ้าบอ นี่นะครับ ห้องเรารีวิวห้องหน่อย มันคือเขาเรียกว่าเป็นข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นผับ ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะว่าที่โรงแรมที่ข้างล่างมันเป็นที่ตืด
นี่มึงอยู่โรงแรมอะไรเนี่ย เมื่อกี้มึงเรียกว่าโรงแรมอะไรนะ
ไม่แนะนำนะ
มึงเรียกว่าโรงแรม
โรงแรมที่ ข้างล่างเป็นผับอ่ะ ข้างบนเป็นโรงแรมคิดเอาเองแล้วกัน ข้างบนเป็นห้องนอน นี่นะครับสามคนเรานอนตรงนี้ เบาๆหนุ่มๆ มึงว่าจะนอนแบบไหนดีวะ แบบนี้เหรอ
Portrait Portrait ใช่ครับใช่
เครียดเลยกู ก็เจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้นอนก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุย Salisbury กัน มึงขอพวกกูดินี่
ไอ้เชี่ยตัว กูต้องยิงอะไรสีฟันไหมวะ
อ๋อเออ กูก็ต้องกินแปรงสีฟันไหมยาสีฟันไหม ทีนี่ ทีนี่ มึงขอกูดีๆไว้ยเดี๋ยวกูให้ไว้ยขอกูดีๆขอกูดีๆ
ให้เพื่อนกู ต้องตีน
นี่ไง กูเอามาให้แล้ว เอามาให้แล้ว
โหมึงเอากล้องมาถ่าย
ไม่ได้เอากล้องมาถ่าย เอามาให้เฉย ไม่ได้ถ่ายไว้เลย เนี่ยก็ให้เฉยเลย กูมึงเอาดิ เปิดมาดิ เปิดมา
ไอ้
มึงเปิดมา เราสัตว์ มึงถ่ายอะไร
โหยหาความรักความเมตตา
เราสัตว์
วันนี้เบาๆ หนุ่มๆทั้งนั้น
ครับ
ชาฮา เป็นไง มันชิดไปหน่อยเปล่าวะ
ชิดไปหน่อยครับ อยากกลับบ้าน
ใช่ไหม อยากกลับไทยอ่ะ
ใช่ครับ กลับไปลอนดอนครับ
<laughs>
เราเราไม่น่ามาเลย
เกินไปเปล่า
ไม่น่ามาเลย
เพลงเข้ากับห้องมากเลยในยุคสงคราม อ้าว สวัสดียามเช้านะครับทุกคน สวัสดีหน่อยหนุ่ม
มันจะเที่ยงเลยนะ
เข้าล็อกหน่อย
มีข่าวร้าย Deliveroo ปิดหมดเลย
ดีว่าลูปิดเหรอ
ปิดหมดเลย เหลือแค่ Co-op แล้ว Deliver เมื่อไหร่พรุ่งนี้
ใช่เหรอ เชี่ยทำไงดีวะทุกคน อาหารเราไม่มีนะ ช่วยกด subscribe ผมด้วยนะครับ